Silimed SoftPlus HSC Plus คืออะไร Silimed SoftPlus HSC Plus คือเทคโนโลยีใหม่ของซิลิโคนเสริมหน้าอก ที่ทั้งนุ่ม ยืดหยุ่น และปลอดภัยสูงสุด เอช เอส ซี Plus คือซิลิโคนเจลรุ่นใหม่ล่าสุด ที่พัฒนาความยึดเกาะระหว่างโมเลกุลให้สูงขึ้น โดยไม่ลดความนิ่มของเจลเลยแม้แต่นิดเดียว ข้อดีของ เอช เอส ซี Plus คือ ยืดหยุ่นสูง แพทย์สามารถบีบผ่านแผลขนาดเล็กได้ง่าย เนื้อเจลเต็มถุงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ช่วยให้ถุงซิลิโคนคงรูปได้ดีในทุกท่าทาง ลดโอกาสเกิดรอยย่น หรือ ripple แม้เกิดแรงกระแทกหรือรั่วในอนาคต ก็ช่วยป้องกันไม่ให้เจลทะลักออกมา เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมหน้าอกให้ดูเป็นธรรมชาติ แต่ยังให้ความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยในระยะยาว ซิลิโคน Silimed SoftPlus HSC Plus ผ่านการรับรองจากอย.ไทย และได้รับมาตรฐานระดับสากล มั่นใจในมาตรฐานระดับโลกค่ะ คลินิกเสริมความงาม คุณหมอท่านใดอยากรู้จักซิลิโคน silimed ปรึกษาพูดคุยกับผู้แทน Silimed Thailand ติดต่อมาได้นะคะ